ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มี เลขสูตรคำนวณของเซียนประโคนชัยนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เซียนประโคนชัยเพิ่นกะ ทุกครั้งทุกครั้งเพิ่นให้มานี่จะเข้านะคะบางครั้งก็เข้าสองโตบางครั้งก็เข้าเลขวิ่งเลขแล่นนะคะแต่ว่างวดนี้หลุดนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติมีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ ขอแก้มือใหม่ส่งมาให้ต่องวดนะคะ จะมีเลขสองโตกับเลขสามโตหางเดียวนะคะเลขสองโตกับมีสามสี่คู่ จะเป็นโตใดนะคะนนทิยาก็จะให้ไปชมน้ำกันนะคะเป็นเลขสูตรคำนวณของเซียนประโคนชัยนะคะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านี่นะคะเพราะว่าเลขงวดนี้บ่ได้ออกวันที่หนึ่งนะคะเด้ออาจจะเป็นวันแรงงานนะคะ อาจจะเลื่อนไปออกวันที่สองนะคะไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับ เซียนประโคนชัยนะคะไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นจังไดเนาะ
พ้อกันอีกแล้ว
เป็นจังไดเป็นจังไดโชคดีบ่
พอครับวันนี้ขาดปัดเลยครับ
ค่ะเลขกับมีเขาไม่รู้นะคะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติบ่ว่ากันนะคะ
เลข วิ่งบ่เคยหลุดก็หลุดเลขวิ่งบ่เคยหลุดก็หลุดขอโทษขออภัยเด้อ
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี ก็ได้
โอ้ยผู้ใดว่าดอกค่ะเป็นเรื่องธรรมดา อาจารย์บ่ได้เฮ็ดงานบ่ค่ะมื้อนี้หยุดแม่นบ่ค่ะ
ก็เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดอยู่แต่มันก็บ่มีหยังหลายดอกเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังหยุดอยู่
บ่ค่ะฝนตกบ่อยู่ทางกรุงเทพฝนตกบ่
บ่ครับบ่ตกจักเทื่อเลยฮ้อนครับ
อยู่ทางกาฬสินธุ์ก็คือกันค่ะฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์แล้ว
ครับ
ครึ้มซื่อๆ
ครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ปล่อยต่องวดเลยเนาะ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยเลยแล้วมันบ่ ปล่อยตาอะไรมันก็คือคือเอาเลขปืนมาลง
แม่นค่ะมันก็มองหลายๆมุม มันก็ความคิดคนเฮามันก็คิดบ่คือกันนะคะ
แม่น ครับ อ่า เอาเลยเนาะเริ่มต้นเลยเด้อ
ค่ะค่ะ
เลขออก วันจันทร์เนาะวันนี้
เลขออกวันที่สอง
อ่าวันที่สองตรงกับวันจันทร์
ค่ะวันที่วันจันทร์ค่ะ
พฤษภา
ค่ะ
ครับเอาเลยครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอาเลขเด่นเลขวิ่งก่อน
เด่น ตัวใดค่ะ
มีศูนย์
ศูนย์
มีหก
มีหก
มีสอง
มีสอง
ครับ ครับเลขที่ จับคู่ครับ
ค่ะ
สองสี่
สองสี่
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
ครับหมดแล้วครับมีแค่นี้ครับ
มีสี่คู่
ครับ
เน้นบนล่างเน้นเน้นบนล่างอยู่มันบ่อาจารย์
แต่รอเบิ่งโค้ง ฮะรอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกแล้วครับ
อาจารย์ อันเลขเลข
ครับผม
เลขเด่นนี่มีศูนย์มีหกมีสอง
แม่นครับ
ผู้ใดถ้าผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นนี่ เน้นตัวใดค่ะ
เน้นศูนย์ครับหกครับ
เน้นศูนย์ ศูนย์กับหก
ตอนสองเป็นร่อง
บ่ค่ะ
งวดนี้คงสิบ่หลุดหรอกงวดนี้จะพัดเฮ็ดมากำลังหลุดงวดนี้
เน้น เน้นศูนย์กับหกผู้ใดอยากวิ่ง
ครับ
เราก็เลขสองตัวอาจารย์จับให้ สองสี่ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับตรงกัน
อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
เน้น สองสี่ ครับ เจ็ดศูนย์ครับ
สองสี่กับเจ็ดศูนย์เลขสามตัวมีบ่อาจารย์
สามโตนี่ เอ่อมันมีอยู่หางเดียวคือสองเจ็ดศูนย์เลย
สอง เดี๋ยวนะค่ะได้ เลขสามตัวคือสองเจ็ดศูนย์ เลขเลขสองตัวนี้สามารถไปบนล่างได้เป็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับบนล่างไว้ครับ
บนล่างได้
ครับบนล่างไป
ไปกลับ
จั่งใดก็เอาไว้เป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อบ่มักบ่ชอบก็ มันคือแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นก็เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะคะ
เออเออ
ถ้า ถ้าเพิ่นชอบเพิ่นก็
เพิ่นพิจารณา
ค่ะเพิ่นก็เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ
ไปพิจารณาดีๆครับ
นะคะ
เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเนาะเราก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด
แม่นค่ะนนทิยานี่กับ หัวอกเดียวกันกับอาจารย์นะคะเป็นแค่คนกลางกับบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด
แต่เพิ่นมักเพิ่นชอบจั่งค่อยว่าเบิ่งเอาเนาะ
เป็นแค่การคำนวณ ค่ะคำนวณคาดเดา แต่เพิ่นเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนัก
อ่า เดี๋ยวคนละใกล้ๆมื้อคนละอาจจะมีโค้งสุดท้ายเข้าไปอยู่เพราะว่ามันคงออกไปบ้างไปแล้วสี่คู่เนาะ
ค่ะค่ะวางมาแล้วสี่คู่คือสองสี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ตัวเน้นคือสองสี่กับเจ็ดศูนย์เลขสามตัวก็มี สองเจ็ดศูนย์เลขวิ่งเลขแล่นกับศูนย์เน้นศูนย์กับ หก ค่ะนนทิยาก็รบกวนอาจารย์ท่านนี้แหละค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะเดี๋ยว นนทิยาจะสู้ไม่เห็นเราจะอธิบายอีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อ นะคะ อาจารย์เซียนประโคนชัยงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกห้านะคะปัญหาเลขเด่นเลขวิ่งเลขแลนนี่มีศูนย์มีสองมีหกนะคะ เน้นที่ศูนย์กับหกนะคะตัวเน้นนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะ เลขสองตัวอาจารย์จับให้มีสองสี่ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่นะคะตัวเน้นของเลขสองตัวก็จะมีสองสี่กับเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็เลขสามตัวหางเดียวคือสองเจ็ดศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ไปกับบนล่างนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้เลขสิออกตัวใดนะคะตัวเลขทุกตัวเขาได้ทุกได้นะคะเป็นแค่แนวทางนะคะสนับสนุนรัฐบาลนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอานะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงหรือเบิ่งเป็นสถิติไว้เปรียบเทียบกับอาจารย์นั่นอาจารย์นี่นะคะบางครั้ง เอฟ ซี ทั้งช่องเขาอาจจะเบิ่งหลายๆช่องนะคะหลายๆช่องเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งช่องนั่นแน่ช่องนี้แน่กับบ่ว่ากันนะคะเพราะว่านนทิยาก็เข้าใจอยู่ว่าบ่ได้เบิ่งช่องนนทิยาช่องเดียวนะคะเบิ่งช่องอื่นนำ เอามาเปรียบเทียบกับทั้งช่องของเฮานะคะว่าจะตรงกันบ่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางนะคะนนทิยาก็จะขอยุติ การนำเสนอเลขเซียนประโคนชัยนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ไปถ่ายหยัง